อะไรอ่ะ
นิ้วอะไร
มีนิ้วออกมา
อะไรอ่ะ
มีนิ้วออกมา
เฮ้ยอันนี้ใครอ่ะ
แป๊บนึง
ฮะ
ใคร
มึงใครเนี่ย
ใคร
ไอ้โอ๊ต
ฮะ
ฮะ
ไอ้โอ๊ต
ไอ้โอ๊ต
โอ๊ตไหนมึงวะ
โอ๊ตเด็กวัด
เป็นเด็กวัดอยู่นี่ใช่ไหม
อยู่นี่
ที่นี่เห็นไหม ที่นี่เห็นไหม
เห็นปะ
แป๊บนึงแป๊บนึง มึงใครเนี่ย
ไอ้โอ๊ต
ฮะ กูมากันแค่นี้
เออ เอ้า เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยอะไร
อะไร
อะไรเป็นอะไร
เฮ้ยเป็นอะไร
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเชิด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นอะไร
เป็นไรเนี่ย
เดี๋ยวเป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสติสติสติ
เชิด
เฮ้ยมึงอะใจเย็นกูใจเย็นอยู่มึงใจเย็นก่อน
เออมึงอยู่นี่ก่อน อะไรมึงเป็นอะไร
กับคน
ฮะ
ฮะ
นั่งก่อนนั่งก่อน
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพี่ตั้ม
อะไร
แปลกๆว่ะ มึงรู้ตัวเองไหมเนี่ยว่าเมื่อกี้มึงคุยกับคนอื่นนะมึงรู้ตัวเองไหมเนี่ยมึงรู้สติปะเนี่ย เชิด
มันไหว
มึงใส่พระปะเนี่ยมีพระใส่ปะเนี่ย
ไม่ได้คุย
เอ้า
เฮ้ยมึงทำตัวแปลกๆเลย
โอ้ยเป็นอะไรเนี่ย
โอ๊ตเป็นอะไร
มึงเห็นอะไรมึงพูดมาเลย
มึงเห็นอะไร
มึงเห็นอะไร
เมื่อกี้กูเห็นมึงคุยกับคนอื่น
มึงเห็นอะไรมึงพูดมา
บอกพวกมึงตรงเลยพวกกูไม่กลัวพวกกูไม่กลัว
ไม่ได้พูด
มึงจะไม่คุยได้ไงใน
มันเป็นเด็กวัดนะที่เขาที่คุยกันตอนแรกเป็นเด็กวัดแล้วเหมือนว่า
พี่ตั้มพี่พูด
คนคนนี้จิตแข็งมากเขาไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลย
เออแล้วมึงวิ่งวิ่งไปไหนอ่ะ
ไม่กูคาใจแล้วเมื่อกี้มึงวิ่งทำไม
มึงวิ่งทำไมอ่ะ
เออ
มึงเพิ่งบอกกูอยู่เองว่ามึงไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะ
เออ
แล้วมึงวิ่งทำไมอ่ะโอ๊ต
วิ่งนะ
ฮะ
กูถาม
เอาไอ้เหี้ยตัดบทง่ายด้วย
จริง
เฮ้ยมันเป็นเสียงอยู่บนบนเมรุเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไร ชื่ออะไรวะ
มึงสัญญานะเว้ยมึงจะวิ่งรอบเนี้ย ไม่กลัวแล้วนะ
มึงห้ามกลัวนะ
ไม่กลัวนะอ่ะมานี่สัญญาหน้ากล้องเลย
พูดกับเขาเลย
ไม่กลัวไม่วิ่ง
ไม่วิ่งหนีพวกกู
พูดไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง
เออ
ไม่หนี
ไม่หนี
ไม่กลัว
ไม่กลัว
กูจะแลก
จะแลก
เพื่อคนดู
เพื่อดู
จะทำให้เขาเห็น
เขาเห็น
พวกกู
กู
ใจถึง
ไปถึง
ดีอดไป
ไป
กูเชื่อใจมึงไอ้โอ๊ต
ไปโอ๊ต
กูเชื่อใจมึงไอ้โอ๊ต
คนมา
มึงจะร้องไห้ทำเหี้ยอะไร
เออ
โอ๊ตจะร้องไห้ทำไมกูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วยกูอยู่ด้วยไปไปกูอยู่มาเอง
เฮ้ย เฮ้ยมึงดูไอ้ดูแลเพื่อนกูด้วยนะโอ๊ต
ที่มึงเห็นตรงไหน
ไหน
ไหน ตรงไหนวะโอ๊ต
อะไร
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 โอ๊ตมึงเห็นอะไร
อะไร
ผี
ไอ้โอ๊ตกูอยู่นี่กูอยู่นี่อยู่นี่กูอยู่นี่มึงเห็นอะไร
ไปไหน
ไม่เห็นเลย
อะ
ไม่เห็น
ฮะ สรุปมึงจะเห็นหรือมึงไม่เห็น
หมาเข้ามายัง
โอ๊ตอยู่โอ๊ตมึงใจถึงเรียกเลยโอ๊ต
เออ
ลงมา
เอาจริงละ
เย็ดเค
เพื่อนผมเอาจริง เอาจริงแน่นอนเอาแล้วโมโหแล้วด้วย โอ๊ตโมโหแล้วด้วยเอาแล้ว โอ๊ตไม่ต้องกลัวกูอยู่
อืม
เฮ้ยโอ๊ตอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่ากลัวอย่าวิ่ง
อะไรใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็นมึงใจเย็น
เฮ้ยมึงแข็ง
เออมึงใจเย็น
มึงบอกกูว่ามึงเก็บศพบ่อย
เป็นบ่อย
เออ
ใช่ไหม
ใช่
เออมึง
เป็นคนเก็บศพใช่ปะกลัวไหมผี
ไม่กลัว
มึงสุดยอด
อืม
มึงเดินกู
เมื่อก่อนนี้คนนี้อยู่
ฮะ
คนนี้ประจำ
ใช่เหรอ
ใช่
คนโล่งเหรอ
ลง
เนี่ยนะ
ตีนที่อยู่อะ
อืม อะไร อะไร อะไรอ่ะ
ไอโอ๊ตเอ้ามึงวิ่งมาอะไรอ่ะ
เอ้า
วิ่งอะไรอ่ะ
ฮะ เหนื่อยมากเลยวิ่งมา
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งตามกูทำไมอ่ะไม่
เอ้า
เออเออคน
โอ๊ตอยู่ตรงไหน
ฮะ
เอาดีๆดิ
อะไรอ่ะ
กูวิ่งหนีกับมึงมาเนี่ย
อยู่ไหนล่ะ
อยู่ไหน ไอ้ที่มึงบอกแม่งไม่กลัว
ไอ้เหี้ย
วิ่งตามกูเลย
ไอ้สัส
แล้วมึงวิ่งมาทำไม
เดี๋ยวมาสิ
เอ้า
ฮะ
เอ้า
อ่าไปดูไปดูนู้นหน่อยดิ
มันไปไหน
อะไรไอติมกะทิอะไร
อะไร
แล้วกูวิ่งมากับมึงเนี่ย มีโอ๊ตอยู่ไม่ต้องกลัวตอนนี้กี่ท่านละ
เออ หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับ
อ่ะขอบคุณสุดปังนะครับเฮ้ย
เสียงอะไร
เฮ้ยมันใจถึงเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเดินไปเลยเว้ย
เอา
เอาเอาเอา
เอา
เอา
นี่โอ๊ตเดินไปแล้ว
เย็ดเค
มันเดินไปดูเลยดูความใจถึงของมันนะฮะดู
ไอ้สัตว์
ดูนี่มันเดินไปดู
เออ เอาไปไหน
ไม่ขอ
แล้วเดินทำไมอ่ะ
พี่ตั้ม แม่ขอน้ำผมขวดหนึ่งใช่หรือว่าหรือว่ามันไม่ได้กินนะเว้ยมันเอาไปวาง
อืม เอา
มันเอาไปวางแล้วเปิดฝาให้ด้วย
ไอโอ๊ต มาอะไรกัน
ไอ้โอ๊ต
อยู่เพื่อนเนี่ย
มึงพูด
อะไรนะ
อยู่เพื่อน มึงพูดมึงพูดดิเมื่อกี้มึงเจอพระใช่ไหมที่มึงชี้ให้กูดู
ไหน
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ไหมตรงทางออกใช่
ไม่เจอ
เอา
ฮะเอาไอ้เหี้ย
ไอ้ห่า พูดหัวว่ามึง
อืม
เอา
เอา
โอ๊ตเป็นไร
ไม่เป็น
เฮ้ยเคเพื่อนเดี๋ยวกูปิดรายการแล้วเจอกันเฮ้ยมึงจะปิดกูเนี่ย
ไม่เป็น
เอาปิดมาปิดปิดรายการตรงนี้มาปิดตรงนี้อ่ะ
เป็นอะไรอ่ะ
มา
ปิดดิเร็วปิดแล้วจบแล้ว
มาดิ
อยู่นี่ บอกดิพรุ่งนี้เจอกัน
พรุ่งนี้เจอกัน
สองทุ่มตรง
สองทุ่มตรง
ในผีหลง
นาทีลง
โรสโกด
รถกด
รถโกด
ทำมืออย่างนี้ฮึบ
ทางนี้ ฮึบ
ปวกแล้วเอา
บักฮึม
ฮึม
ฮีโตโต
โตโตโมย
ดอนโตฮีโตโตเฮ้ยอะไร
มาโม อะไร เฮ้ยมึงขัดจังหวะเพื่อนกูนะเว้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโทษทีเพื่อน
เออ
เกิดบ้าง
เฮ้ยเพื่อนกูเนี่ย
อืม
มึงเกรงใจเพื่อนกูปะเนี่ย
โทษทีนะเพื่อนนะ
บักฮึม
ฮึม
อี
ลองตามลองตาม
เฮ้ยเฮ้ย โมเอ็ม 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมา
เช็คกระจกเช็คกระจก
โมเอ็ม โม
อ๋อเสยด้วยเสยด้วย
เอ็ม โมเอ็ม
โอ้ย
โมอี
โอเค
เอาไป
โอ๊ต
โอเค
สุดยอดสุดยอด
Yeah.
เอาเป็นว่านี่นะครับนะฮะก็สนุกไม่มากก็น้อยพรุ่งนี้เจอพวกเราแน่นอน
นี่เจอ
พี่ลง เดี๋ยวกูพูดเองของกูโอ๊ตของกูโอ๊ตของกูเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอแน่นอนนะครับนะฮะก็
อะไรอะไรเจออะไร